สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็ต่อที่ป้ายดีใหม่นะครับ ในเซิร์ฟทางบ้านกัน ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามคลิปผ่านส่วนของผลิต Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผม อ่ะลุยกันนะครับ ไอ ดี ของ เอฟ ซี นะ ก็ภารกิจ สามสิบ วันของผมครับ อันนี้ก็ล่วงเลยมาถึง เก้า วัน สิบ วันแล้วนะฮะ ก็ได้พลังมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนทีมใหม่แล้วด้วยนะฮะ เล่นเป็นทีมเหล็กแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยวอัปเกรดกันหน่อยนึงนะครับ สตาร์ทที่ สี่ล้านหกนะฮะ เดี๋ยวดูวันนี้จะจบที่ไหร่ คือผมมาตั้งใจว่าจะได้วันละ คือผมจะต้องอัพพลังให้ได้วันละ สองแสนให้ได้ เออ คือไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับ ก็พลัง ห้า ล้านพอดีนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ วัน สิบเอ็ด วันนะฮะ ก็น่าจะ ห้า ล้าน ตอนแรกผมกะไว้แค่ หนึ่ง เดือนให้ถึง ห้า ล้านเฉยๆนะครับ ที่คุยกับ เอฟ ซี ไว้นะครับ อ่า กดไปเลย อ้าว โอ้โห แต้มมงกุฎหมดนะฮะ อ๋อ ผมกดอันนี้ไปหมดแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็ทำภารกิจทั่วๆไปนะครับ ในยูเนียนไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขนส่งขนส่งอะไรไปนะครับ ตามสภาพที่เราพอจะส่งได้นะครับ ก็ส่งไป อ่ะ เดี๋ยว จี วี จี ต่อนะครับ จี วี จี กันเลยนะครับผม จี วี จี ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ เอ้า โกที่โมเซล เดี๋ยวก่อนนะ มันส่งโกที่โมเซลมาเล่นแค่ตัวเดียวเหรอ เอานี่เสียงแอคโคนิดนึงนะครับ พอดีว่าอัดเสียงอยู่ที่ข้างนอกนะครับ ไม่ใช่ที่ประจำนะ <laughs> เสียงมันจะแอคโคนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเสียงมันจะก้องๆหน่อย ผมก็พยายามเคลียร์ไมค์เคลียร์มันแต่เต็มที่ได้แค่นี้นะ ถือว่าแปลกใหม่แล้วกันนะ แต่เสียงเดิมคนเดิมนะ จัดไปเรียบร้อยนะครับ อันดับที่หนึ่ง เดี๋ยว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  อ่ะ โอเค ต่อครับ ก็เดี๋ยวเราไป อ่า เคลียร์แต้มภารกิจสนุกกันนะครับผม จัดไป ทีมนี้ก็โอเคนะครับ อ้าวเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่น่าทักเลย <laughs> โอเค ได้แค่ตัวเดียวเองอะทุเรศมาก เป็นไงล่ะทักแล้วได้เรื่องเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นภารกิจล่าเหรียญแฟลตกันต่อนะครับ ผมก็ต้องเก็บเหรียญแฟลตได้สี่ร้อยนะครับ เพื่อจะให้ทำแฟลตให้ทันนะครับ ถึง ถึงต่อจะไม่ทันจอด ถึงจะไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาสติกเกอร์โฮโอเก็บไว้ก่อน มาสเตอร์นะ มันใช้เศษ ห้าพัน นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าพัน กว่า ก็เดี๋ยวจะ จะแลกกันนะครับ เพราะว่าโฮโอเนี่ยนะครับ ยังต้องอยู่ทีมหลักอยู่นะฮะ ยังต้องอยู่กับซามาเซนต้ากับตัวไมเมทันต่อนะครับ จนกว่าจะได้ซาเชียนนะครับ แล้วโฮโอจะปลีกตัวออกมานะครับ เนี่ยยังเล่นอย่างนี้แต่ว่าโฮโอเนี่ยถ้าจะเสริมบารมีนิดนึงก็ต้อง master ครับ ขั้นต่ำนะ แต่ถ้าทำได้ max ได้ก็ทำครับ เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันนะ อันดับ arena เนี่ยผมก็ยังติดอยู่ครับ ประมาณอันดับ ยี่สิบห้า มั้ง ก็น่าจะเข้ารอบอยู่นะ ทันอยู่ทันอยู่ สบายๆนะ โอเค เล่นครบสิบครั้งก็รับของไปนะ จัดไปนะครับผมตรงนี้ เหลืออะไรวะเนี่ย น่าจะไม่เหลือแล้วมั้ง ใช่ปะ มาดูตรงนี้ก็เหลืออีกหน่อยนึง ผมก็ฝึกเล่นทีมนี้ไปด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยเล่นทีมธาตุเหล็กเหมือนกันนะ เล่นมาเกือบหมดแล้วนะ แต่ว่าธาตุเหล็กไม่เคยเล่น คือตัวเมเมทัลอ่ะ มันเป็นแท้งนะครับ ให้กับ แล้วก็มี buff นะครับ ให้กับธาตุเหล็กด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ buff เหมือนพวกโปเกมอน buff ธาตุนะครับ อย่างโปเกมอน buff ธาตุเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมครับ หรือเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่นี่มันไม่ได้มี skill แบบนั้นไง แต่ว่ามันจะมี skill อื่นๆ ซึ่งมันมอบให้กับธาตุเหล็กทั้งทีมไง เออ ไม่ว่าจะเป็นถึกขึ้น ตีแรงขึ้น นู่นนี่นั่นเยอะขึ้น โอ้โห เต็มไปหมดเลย แล้วโปเกมอนธาตุเหล็กอะครับ ที่ ที่เจ๋งๆเลยนะครับ ก็คือนี่แหละ ไอ้เจ้าซาเชียนกับซามาซันต้า แต่ว่าต้องทำ master ก่อน อีกตัวหนึ่งถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นมิวทูเกราะหรือเปล่าวะ มิวทูเกราะเนาะ น่าจะเป็นเหล็กพลังจิตหรือเปล่า ผมไม่มีไง ถ้าเกิดมีก็จะมาเล่นแก้ขัดแล้ว ไอ้นี่ก็เถื่อนเหมือนกัน มิวทูเกราะนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ ร่างหนามนี่คือเก่งมากนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อย ก็ถือว่าผ่านไปนะครับ ผมลองสู้ดูนะ เมื่อกี้ก็ถือว่าสู้ได้นะครับ สบายๆ อ่ะ รับของที่ยิงข้ามเซิร์ฟก่อน วันนี้ก็จะมาย่อยนะครับ เอาไปอัพสร้อยข้อมือด้วยนะครับ ตอนนี้กิจกรรมก็ไม่ได้มีอะไรให้ซื้อให้เติมนะครับ อารีนาก็ โอ้ อารีนาแล้วปวดหัวมาก อ่ะช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร จับคู่ก็ไม่ค่อยจะเจอ ข้ามเซิร์ฟเลยแล้วกันเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เหลือเวลาต้องสามชั่วโมงครึ่งเนี่ย นี่เดี๋ยวเอาตัวใหม่ไปบูครับ เดี๋ยวผมจะเอาซาไอสมาซันต้าไปเล่นนะครับ จะได้เล่นหรือเปล่า <laughs> โอ้โห เจอไวแดงด้วย โห ถ้ามีไวแดงซาซันด้าก็คงเก่งอะนะครับ จริงๆ ถ้าเขาทำไว้แดง Resonance Dynamax ได้ โปเกมอนธรรมดาเขาคงเก่งเลย เพราะว่าพลังมัน basic พื้นฐานของเทรนเนอร์จะสูงอยู่แล้ว เห็นไหมฮะ ประเด็นคือแม่งเร็วเร็วกว่าผมเยอะเลยอะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรก็ปล่อยเข้าไปเลยครับ เลเวลเขาเจ๋งกว่าเราเยอะ เรามันเทรนเนอร์ฝึกหัดนะฮะ จับพลัดจับผลูมาเล่นทีมเหล็กนะฮะ อ่าโอเค ตามนั้นนะครับ โอเคเรียบร้อย โอ้โห พี่แกเหมาเรียบเลยนะ พูดถึงอะ อีกสักด่านนึงได้ไหมอีกสักลองนึง โอ้โห เจอไว้อีก เซลเจอไว้ด้วยนะ ก็เล่นให้ครบนะครับ ผมเล่นได้เจ็ดด่านนะ แล้วก็ช่วยเหลือได้อีกห้าด่าน จะใช้สิทธิ์ซื้อเอาเพชรไปซื้อก็ได้ครับ ลงเล่นเพิ่มหน่อยหนึ่งก็ได้ อือหือ โอ้โห โอ้โห สุดยอด จัดไปอีกด่านหนึ่งมา ผมต้องเอาซาเชียนผม เอ้ย ซามาซันต้าผมเปิดให้ได้ แม่พูดแต่ซาเชียนนะครับ อยากได้ละซาเชียน <laughs> คือถ้าได้ซาเชียนมานี่คือครบทีมเลยนะ แต่ว่าเถื่อนมากนะ ผมบอกเลยว่า สุดยอดทีมนะฮะ ผมว่ามันโหดมากนะ อ่า ซาเชียน ซามาซันต้า เมเมทัน ผมว่าโหดมากเลย อืม แต่รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ย เอาโมเกนเดน่ามาเล่นได้เลยนะครับ ผมเห็นเซิร์ฟนอกเขาเล่นกันก็โมเกนเดน่ามาแทนเมเมทันได้นะครับ อ่า อ่า ก็มาไล่เก็บไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วผมก็จะ reset ยิมละครั้งแล้วกัน หา item ต่อไปนะฮะ อ่ะ แล้วก็ เอา ปล่อยม่อนไปจนภัยเหรอ <laughs> ไม่ได้ปล่อยเลยเนี่ย โอเค อ่ะ อย่าปล่อยไปปกติแล้วกัน ด่านสำรวจนี่ก็นะครับ ทำยังไงมันดี เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าด่านสำรวจก็จะเล่นค้างตรงนี้ไว้นะครับ อ๋อ มันค้างตรงนี้ อ่า มันไม่มี ลดเลือดเนี่ยนะครับผม เรากวาดล้างไปก่อนแล้วกัน นี่กวาดล้างไปก่อน เอาของก่อน ยังเล่นไม่ผ่านหรอกนะครับ พลังมันยังไม่ถึง ตัวนี้ไม่ได้เปิดเล่นนะครับ ค่อยว่ากัน ก็จะมีในส่วนของ กองทัพปีศาจ tower ต่อสู้ tower ต่อสู้เหรอ เล่นได้ถึงไหนแล้วเนี่ย แล้วก็ โอ้ นี่ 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 เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนจะได้กล่องริบบิ้นป่ะ เนาะ เหมือนได้กล่องริบบิ้นมาอยู่นะครับ เห็นกล่องริบบิ้นแวบๆไหม จัดไปครับวันนี้ ไม่ได้เล่นด่านผจญภัยเลยนี่หว่า เดี๋ยว ขอด่านผจญภัยบ้าง นี่ผมเล่นด่านนี้ดีกว่า อยากลองครับ ก็เมื่อวานลองเล่นไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า ทีมที่เป็น ยูโนวาแม่ง work กว่าว่ะ มาลองดูนะ เมื่อวานเล่นด่านนี้ก็ โดนสอยเหมือนกันนะ โดนแบบ ไม่ไหวอะไรเงี้ย มาครับ สิทธิตอนนี้ ใช้ยาได้ทุกด่านครับ อืม อย่างเงี้ยมันต้องแช่แข็งไว้ก่อน แต่ว่า damage ผมจะเบาลงเยอะเลยนะครับ เพราะว่าถ่ายโอนพลังมาแล้ว อืม โดนครับ อืม แช่แล้วแช่อีกอะ เห็นไหม เนี่ยมันพอสตาร์ฟได้ไง มันพอหยุดพออะไรได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นผสมเดียว แต่ว่ามันไม่ได้อมตะไง ผมก็ต้องการความอมตะเหมือนกัน <laughs> ลองดูครับ อึก ให้ใช้ยาก่อน มาดิครับ ซ้อม พี วี พี ซ้อม พี วี พี นะครับ เลื่อนรถไปเด มันติดพิษนะครับ มันบังคับติดพิษกัน โดนกันหลาย โดนกันหลายตัว บังคับติดพิษ บังคับเลือดลดไปเรื่อยๆ จุบ เรียบร้อย บังคับติดพิษนะครับ รอดไหม ผมว่าไม่รอดหรอก ยังไงก็ไม่รอด เห็นปะผ่านสบายนะครับ เดี๋ยวดูทีมที่สามกันนะ ผมว่าทีมที่สามแม่ง โอ้ เฮ้ย ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ทีมที่สามวันนี้ แช่ก่อนเลย อันดับแรก ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ แช่ไป แช่ไป ฟลืบ อือหือ สวบไป กระซวกเข้าไปครับ เจ๋งมากนะครับ เดี๋ยว แอติเมต ดอกเดียวนี่คือ หลับเลยนะ ผมบอกก่อนเลย หายเป็นหน้ากลอง เฮ้ย แม่งเหลือ เอ็มลิสตัวเดียว เหลือไว้ทำไมเนี่ย อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผ่านนี้ ด่านนี้ก็ผ่านไปนะครับ นี่ ทดลองทีม โอเค สามหนึ่งสาม สามสองหก แจม ไปด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด่านที่ สิบเอ็ด เฮ้ย นั้นขอขอลองนะครับ ขอลองใช้ทีมนี้ดู อยากลองไม่ใช่หรอก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ เออ ผมอยากลองทีมนี้ดูครับ นี่เป็นการลองทีมนะฮะ จริงๆผมจะเล่นเป็นโอ แต่ว่าจะลองเอายูโนวาไปเล่นดู ผมจะลอง collab ดูนะแบบ combination ดู เผื่อจะ work ครับ ไหวไหมเนี่ย ถือก่อน ถือก่อนเพื่อน อือหือ เอาดิ ฟีดก่อน ฟีดก่อน ฟีดก่อนโดนครับ ตุ้ม ก็ไม่ค่อยแรงอะ ผมรู้สึกว่ามันยังเบาอยู่แล้ว ฟืบ เบา เบามากนะครับ ไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่อะ skill ธาตุเหล็กด้วย ไม่ค่อยแรง แทงอย่างเดียวนะครับ ความแรงไม่มี อืม ไปครับ โอ้แต่ค่านี้แรงอยู่ Infinity ก็แรงนะครับ Infinity แรงอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองประคองทีมนี้ไปเรื่อยก่อน Ultimate ไม่ใช่ skill โดยรวมของเมเวทันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แค่ยืนแทงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครผมยังอัพไม่ดีด้วยนะครับ ยังมือใหม่อยู่ยังมือใหม่อยู่ ไม่เคยเล่นทีม ไม่เคยเล่นทีมเหล็กนะ <laughs> ปกติไม่เล่นเล่นทีมนี้นะครับ จะลองมาเล่นทีมเหล็กดู แข็งแกร่ง Reflect ทู นะฮะ มาดิ อุ้ยระวังให้ดีเลยนี่ไง โอ้โห เหลืออะไรครับท่าน เหลืออะไรบอกก่อน โอ้โห ขอดูในความ ขอดูความนี่หน่อยแล้วกัน <laughs> ว้ายเบาหยองเลย เออซาเชียน เอ็งต้องช่วยข้า ซาเชียน อึ้งโอ้โห โอ้กัดไม่โดนครับ เออเออเออ ตุ่ม เออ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  ตุ่ม ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่โอ้โหชนะเฉยเลยอ่ะโอ้โห แต่ว่าก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี นะครับพอดองกันหมดนะ ไม่มีเลือดด้วย <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูคร่าวๆไป เดี๋ยวผมจะเล่นตรงนี้ต่ออีกที่หลังนะครับ ให้ถึงด่านเจ็ดสิบเนาะ เอาเอาบักบัก ตอนนี้ก็ได้ทองมาเกือบสิบล้านแล้ว ก็มีเสาท้องฟ้านะครับ อ่ะเรามาลงเสากันนะฮะ จัดไปครับผม อ่ะไป ลุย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  อะไรก็ได้ครับ ลุยไว้ก่อน ดี ฟลึบ ฟลึบ โอเค ตามนั้นนะครับ โน่น แน่แน่แน่ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ เรียบร้อย ตุ้ม ถือว่าผ่านนะครับ breaking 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 down ไปครับ นี่ครับ ทีม เหล็ก อันนี้เหล็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังขาดตัวไม่ครบ <laughs> นี่เลย ซวบไป นี่เจอซวบไปหนึ่งที ด้องเลยครับ ซวบซวบ ไว้เป็นยูโนวาฉายเดี่ยวครับ มาดิ พี่ยืนคนเดียว วันนี้พี่ วันนี้พี่มายืนคนเดียวนะฮะ เฮ้ย เอากดผิดจะกด skill กลุ่มให้มันจบๆไป วันนี้พี่มายืนคนเดียวครับ อ่า จัดไปครับ อย่าให้เสีย สุดยอดนะฮะ ผ่านได้เพชรมานะครับ เฮ้ย ผมจะ นี่เล่น เอ้ย ไม่ใช่เลย ตึม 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 โอเคนะ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเอาดอนมาเล่นบ้างครับ สงสารดอน ฟลืบ ตอนนี้เหรียญแฟดผมครบยังยังไม่รู้เลยเนี่ย จะได้ ทำแฟด ก็โปเกมอนที่ผมจะทำแฟดก็จะเป็นโฮโอเนาะ เราทำแฟดโฮโอเป็นตัวถัดไปก็ ลิซาดอนทำแฟลตแล้วใช่ไหมครับ ก็รอทำ master ตัวที่สาม คือระหว่างโฮโอกับลิซาดอนผมก็ไม่รู้ตัวไหนจะได้ทำก่อนนะ ตอนนี้มี master อยู่สองตัว นั่นก็คือสองตัวนี้นั่นเอง ตุ้ม แรงแท้หนอ แรงสมคำล่ำลือจริงๆ มา ยูโนวานะครับ อันนี้ของจริง สละชีพอะสละพลังให้เพื่อนอะโอ้ย โคตรใจเลย มาต่อครับ ก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับด่านที่หนึ่งร้อยสิบแปด ผมจะเล่นให้ดูแค่สามด่านนะ ที่เหลือผมก็จะไปต่อหลังไมค์นะ จะไปลุยกัน กันอีกทีหนึ่งฟึบ ฟึบ โอ้สุดยอด support นะฮะ ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง ไปแล้วสาม โอเค ตามนั้นแหละนะครับ ฟึบ มา ซาเชียน ว่า พี วี พี ก็น่าจะสนุกอะนะครับ ฟึ้ง ถึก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  ตุ้ม <laughs> นิ่งๆครับ มาแบบนิ่งๆนะฮะ มันมีห้าด่านนะ เล่นให้จบนะ เออ บัตรแฟชั่นก็ได้ครบแล้วนะครับ เหลือ ตัวบัตรที่มันอยู่ใน union นะ ซึ่งเรายังปลดไม่ได้นะครับ เลเวล union แม่งไม่ถึง เรียบร้อยนะฮะ จบเกมนะฮะ สามครั้งนะครับ ต่อท้องฟ้า แต่ว่าเดี๋ยวเล่นต่ออีกสองเกม ได้อีกหนึ่ง ได้อีกสิบเพชรนะตรงนี้ มาก็ ไอ้ พี เค ตรงนี้ก็เล่นจับคู่เหมือนเดิมนะฮะ นั่นก็หมายถึง จับเอา อันนี้เขาเรียกนะ เอาเปอร์เซ็นต์ เอาการที่ชนะต่อเนื่องนะครับ ห้าครั้ง เล่นค่อยๆเก็บไปผมไม่รีบนะฮะ ใครจะกดห้าครั้งสิบครั้งก็แล้วแต่เลย อืม ตามนั้นแหละ มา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  เฮ้ย อะไร อือหือ โดนนะฮะ เฮ้อ เอาเลย ช่วยกันลุมตีผมหน่อย อยากเจ็บ อยากเจ็บ อยากเจ็บตัว อยากเจ็บตัวครับ เอาไงดีอ่ะ อืม โอเค เรียบร้อย เล่นไปครบห้าเกมนะครับ basic basic หลังจากสู้ครบแล้วเนี่ย ก็ เอามอนเรามาวางไว้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> อ่ะ วันนี้น่าจะประมาณสี่ล้านเจ็ดกว่าๆแหละนะครับ ไม่น่าจะหลุดไปมากกว่านี้ มีไหนที่อยากจะลงเล่นอีกกองทัพปีศาจเหรอ อยากจะลองกองทัพปีศาจไหมล่ะ สักขอดูสักด่านหนึ่งก่อนนะ โอเค เอากองทัพปีศาจไม่ได้พวกเศษชิ้นส่วนบัตรชุด <laughs> ลิ้นพันกัน มันได้บัตรเศษบัตรชุดแฟชั่นนะครับ เอาไว้แลกพวกไอชุดพวกแก๊งต่างๆนี่แหละ อ่ะลองดูแล้วกันนะ ว่าจะไหวไหม ผมว่าน่าจะไหวนะ มันแค่ด่านที่หนึ่งเองอะไม่ได้ยากเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมดูไปวันนี้แมกมาหรือเปล่า โอ้โห วันนี้แมกมาเลือดเยอะครับ ไม่มีทางผ่านแน่นอน มันจะต้องใช้อีกตัวหนึ่งเล่นนะครับ ที่เป็นยูนาวา ถ้าเป็นแมกมาอย่าไปเล่นนะครับ ไม่ไหวจริงๆ มันต้องมีพวกตัว damage ที่มันทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะแล้วก็พวกยูโนวาได้ แล้วก็ตัวที่ลดเลือดต่างๆได้ ไม่ไหวไม่ไหว ต้องยอมนะครับ ยอมยอม โอ้โห โหดเกินไม่ไหวหรอก บ้าบอ อ่ะ โอเค เดี๋ยวอัปเกรดพลังกันก่อนนะครับ อัพก่อนเดี๋ยวไปเล่น อาจจะมีผ่านด่านเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ตอนคืนก็ค่อยสุ่มกาชา เอ้ยไม่ใช่กาชาดิ อะไรวะ ผมจะบอกว่าอะไรนะ ค่อยลงบอส เออ ตีบอง ตีบอสต่างๆนะ อ่ะ ขอดูพลังไอ้ อุ้ย ขึ้นมาเป็นเมาส์สามสิบเจ็ดแล้วอะ พลังก็ขึ้นมาดิ ใช่ป่ะ เฮ้ย เจ๋งอะ อ่ะ ระเบิดกล่องดีกว่า ระเบิด หินอัลฟาซับไฟ ซื้อเก็บไว้เด้อ นะครับ เหลืออะไรบ้างอะ อ๋อ นี่ก็ยังไม่ นี่ก็ต้องซื้อไว้หน่อยนะครับ ในกระเป๋า อ๋อ ก็เป็นพวกกล่องธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็เดี๋ยวเอาไปใช้นิดหน่อย ยี่สิบกล่อง เป็น เป็นทองก็ได้มา เดี๋ยวเอาทองไป สิบล้านเนี่ยมาตอนนี้ เอาไปใช้จ่ายครับ อันนี้อะไร เพชรอะไรไม่รู้นะ ยังเปิดไม่ได้ครับ ยังไม่ถึงเลเวลอะ <laughs> ริบบิ้น แหมเอ้ย เปิดริบบิ้นไม่เคยได้ <laughs> กล่องเกลื่อนตัวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ดิสกิล โอ้ มีดิสกิลโกดด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีดิสโกดด้วยเหรอ โอเค มีของบางสิ่งบางอย่างที่เช็คของก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ กล่อง ริบบิ้นก็กดไปแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ อัปเกรดค่าพลังกันดีกว่า อ๋อ แม่งเต็มอีกเวรกรรม โอ้ มีใส่คอ skill ได้ แต่ว่าสีทองโผล่ป่ะ ไม่ใช่สีทองครับ เป็นแค่แบบปกตินะฮะ สองหมื่นสี่นะครับ อ่ะ อัพตรงนี้ก่อนละกัน หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ก็สามารถที่จะล้างได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างกัน เพราะว่าผมว่าล้างแม่ง work กว่าว่ะ เอ้า ไม่ได้ล้างเลยเนี่ยวัยรุ่น โอ้ ลืมครับ โอ้ อ่ะ ล้างไป ล้างวนไปก่อนนะครับ ให้ครบรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลือก stat นะครับ โอ้ ไม่มี stat เอส พี ว่ะ ยิมนี้ โอ้ เศร้าเลย อัน เอ ที เค ก่อนก็ได้ เราก็สนใจเฉพาะค่าพลัง เอ ที เค อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะ เนี่ยเราก็ดูแค่เฉพาะค่า พลัง เอ ที เค อย่างเดียว เดี๋ยวมันก็จะขึ้น stat step ของมันเองนะครับ เนาะผมไปกดโอเคนะ ตัวหนังสือมันบัง นี่ขึ้นสีเทพละ โอเคปะ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ สองร้อยกว่า พอเวลามันขึ้นสีทองก็อัพต่อนะครับ ให้มันเกือบเต็ม โอเค ไม่น่ามีปัญหา เนี่ยไล่ทำไปเรื่อยจนหมดเลยนะ อ่ะคร่าวๆนะครับ ตามนี้ ถือว่าทำได้นะ เล็กน้อย เล็กน้อย อ่ะ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เก้าสี่ สามสิบหก พรสวรรค์มี แปดสิบเก้า point นะฮะ แปดสิบเก้า point อัพเลยดีวะ speed หรือเลือดดี ใจก็อยากอัพ speed นะ ผมว่า speed แม่ง น่าสนใจกว่า โอเค สี่ล้านเจ็ดแล้วนะครับ พลังเราวันนี้ กระโดดไป สี่ล้านเจ็ดแล้วนะฮะ ไวอยู่นะ แป๊บเดียว อ่า สร้อยข้อมือเหรอ ได้เก้าเส้นเอง โคตรน้อยเลย ได้อีกสี่สิบเส้น ค่อยๆผสมไปนะครับ ก็ได้มาจากการที่เราไปเล่นผ่านมาแล้ว โอเค เออ เอามารวมๆกันก็ได้หลักร้อยนะ เผลอก็น่าจะถึงร้อยอยู่ เอ้ย ไม่น่าถึงนะครับ เมื่อกี้มันแค่สี่สิบกว่า ไอ้เก้าสิบเอ็ดก็โอเคนะครับ เดี๋ยว reset ค่อยว่ากันนะ ผมไม่มีเวลา reset เลย มันใช้เวลานิดนึงนะฮะ เส้นทางเทรนเนอร์ก็กดไปแล้วนะครับ ไม่เหลือละ เอ้ย สี่สิบเก้า นี่ไม่ได้กดอ่ะเนี่ย โอเคนะเดี๋ยว อ่า อันนี้ครับ อันนี้ผสมไป ผสมเป็นสีทองไป ทองมีเท่าไหร่ละ โอ้โห แค่นิดเดียวนะ พรุ่งนี้น่าจะได้พอดี ตรงนี้ก็อัปเกรดเล็กน้อยนะครับ speed เหรอ อ๋อ นี่ไงจากห้า เฮ้ย อะไรเพิ่มเป็นสีทองวะ Special Def ป่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เหมือนจะเป็น Special Def มากกว่าเนี่ย เฮ้ย ก็โอเค ถือว่าเพิ่มมา อันนี้เหรอ อันนี้อะไรวะ อันนี้ก็ได้มา ลองดูมา เอ ที เค เหรอ โอ้โห รถทวบเลย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย นี่ได้อยู่ อือหือ มันดูเศร้าหมองจังวะพลัง อือหือ ไม่กระดิกเลย โอ้โห อันนี้จะดีกว่าปะ เฮ้ย นี่เจ๋ง อันนี้อะไร สองร้อยกว่า โอ้โห อย่างกากครับ อันนี้สีทองไม่มีอัพแล้ว หมด ได้แค่นิดเดียวเองอะ ได้อย่างน้อย สี่ล้านเจ็ดนะ ก็ค่อยๆกระดึบกระดึบมาเรื่อยๆนะครับ สี่ล้านเจ็ด ดาวปรารถนาล่ะ นิดหน่อย โอเค มีแค่นี้นะ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> จริงๆอ่ะนี่พูดจริงๆนะ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไม่มีอะไรตรงสายด้วยประเด็น ไม่มีอะไรเลยที่ตรงสายนะครับ speed เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สีเขียวเพิ่มมา สีฟ้าเข้ามา อันนี้สีขาว เขียว หมดแล้วนะ มีแค่นี้จริงๆนะครับ ที่เหลือช่องสีก็ต้องเก็บไอเทมหน่อยนึง อ่ะโอเค ก็คร่าวๆนะเดี๋ยวค่อยตีบวกนะครับ ของตีบวกไม่พอนะ ของตีบวกมันจะหมดนะครับ โอเค ตามนั้นนะครับ อันนี้เปิดได้นะครับ เปิดอัพ เปิดอัพไปนะครับ ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ เปิด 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 ฟึ่ม อ้าว ไม่เปิดอ่ะ <laughs> โอเค ตามนั้นนะครับ หมดแล้วนะ มีแค่นี้จริงๆนะ ส่วนพวกเศษชิปนี่ก็ ก็เคลียร์ไปแล้วนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย นะ เออ มีแค่นี้จริงๆแล้วหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวอัพ ในส่วนของ ริบบิ้นแล้วกันเนาะ ยังไงริบบิ้น เต็ม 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 max ไป นี่โจมตีเป็นกายภาพนะครับ อัดไปเลยครับ ทีละห้าเนาะ มันก็จะมีบางครั้งที่มัน breakdown หมายถึง อ่า ไม่ ไม่สำเร็จบ้างก็มีนะครับ อัดไปเลย เดี๋ยวค่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ อัดไปเลย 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 พอไหม หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัดไปเลย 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 อันไหนอัดได้ก็อัดไป นี่ไง แล้วก็เลื่อนขั้นนะครับ เราก็อัดต่อได้เลยนะ อ๋อ รอบนี้จะทีละสิบอ่ะ อืม เป็นขั้นเขียวแล้วนะ อืม เลเวลสองขั้นเขียว ล้มเหลว โอ้โห มีล้มเหลวหลายครั้งติดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร หมดแล้วนะครับผม ก็ได้ประมาณหนึ่ง เครื่องประดับก็อย่าค่อยอัพนะครับ ไอเทมไม่พอ ใบแม็กเนี่ยผมยังพิจารณาว่าผมผมจะมีการถ่ายโอนกันนิดนึง เฮ้ยนี่ไง เพิ่มกลงเพิ่มโกรธ อ่ะ อัพไปนะครับ ตีบงตีบวกอะไรก็ว่ากันไป เอาให้สุดไปนะครับผมตรงนี้ ริบบิ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิด ผมไม่มีหินถ่ายทอดที่ถ่ายทอดริบบิ้นได้เลยอะ อ่ะ โอเค ก็ได้มาระดับหนึ่งนะวันนี้ โห เยอะเหมือนกันนะวันนี้ โห สี่เจ็ดหกนะฮะ เกือบสี่ล้านแปดนะ เมื่อกี้ก็ไปอัปเกรดฟาร์มมาหน่อยนึงนะฮะ ก็ได้มา สี่แปดสี่นะครับ ก็เกือบห้าล้านแล้วนะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรให้อัพแล้วนะ ผมก็อัพไปเกือบหมดแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็สำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับผม โอเคครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.